วันนี้มาพูดกันถึงโรคใจอย่างหนึ่ง นั่นคือโรคที่กินใจที่เรียกกันว่าศรัทธาจริต หรือเรียกกันว่าโรคศรัทธา คำว่าศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อ นี่ความเชื่อนี่ความจริงมันเป็นเครื่องเสียดแทงใจคนเหมือนกัน จัดว่าเป็นโรคชนิดหนึ่ง ผู้ที่เป็นศรัทธาจริตหรือว่าโรคศรัทธานี้เราจะสังเกตได้ง่าย เพราะว่าพวกเธอทั้งหลายมักจะเชื่อไปสมดใครเขาจะพูดอะไรก็ตามก็เชื่อ เชื่อทุกอย่างดีก็เชื่อชั่วก็เชื่อ อย่างบรรดาพวกที่ถูกต้มถูกตุ๋นทั้งหลายเหล่านั้น ที่ได้ยินข่าวกันมาเป็นปกติก็เพราะอาศัยความเชื่อเป็นสำคัญ ความจริงการต้มการตุ๋นที่ปรากฏเป็นข่าวต่างๆไม่มีอะไรเป็นของใหม่ แล้วก็สามารถทำกันได้เป็นปกติอย่างประเภทที่เรียกว่าเดินไปเห็นคนทำสร้อยตก แล้วก็มีคนที่เห็นนั่นหนึ่งคนละแล้วก็มีคนเดินตามหลังไปอีกหนึ่งคน คนหน้าเก็บได้ เรียกคนหลังเข้ามาบอกว่านี่เราได้ร่วมกัน ต้องแบ่งกันอย่าไปบอกตาคนนั้นนะ วิธีแบ่งกันทำยังไงสร้อยเส้นมันใหญ่ แต่ว่าก่อนที่คนที่จะทำของตกเขาเป็นพวกเดียวกันกับคนที่เดินตามไปข้างหลัง ก่อนที่จะตกเขาจะต้องสังเกตซะก่อน ว่านอกจากพวกเขาที่เดินตามหลังแล้วก็คนที่เดินตามมีคนมีสร้อยใส่คอหรือเปล่า ถ้ามีเส้นเล็กกว่าเขาจะเอาเส้นที่โตกว่านะทำให้ตกลงไปความจริงสร้อยเส้นนั้นมันเป็นสร้อยปลอม เขาย้อมทองไว้ข้างนอกข้างในก็ทองเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นทองเหลืองหรือว่าเป็นทองแดง ก็ทองเหมือนกันแต่ราคามันไม่เท่ากัน พอคนหน้าเห็นได้ถ้าคนที่ตามมาข้างหลังเป็นคนที่สามมีสร้อยเส้นเล็กกว่า ก็แกล้งทำปล่อยสร้อยเส้นที่โตกว่าหล่นลงมา แล้วก็เดินทำท่าไม่รู้ไม่ชี้เดินไป ก็คนที่สองนี่หยิบขึ้นมาได้ มองไปข้างหลัง เห็นคนข้างหลังเดินเข้ามาใกล้ก็เลยกระซิบกระซาบบอกนี่ เราเจอสร้อยเขาแล้วเราสองคนมันเป็นลาภร่วมกัน มาตัดแบ่งกันคนละครึ่ง พูดไปพูดมาก็มองไปเห็นสร้อยที่คอ พอเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าเราจะตัดแบ่งมันก็เสียหายเส้นนี้เป็นซ่อนเส้นสร้อยเส้นใหญ่ มีน้ำหนักสูงมากกว่าสร้อยที่คุณห้อยอยู่ที่คอ คุณเอาสร้อยเส้นนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็ผมเอาสร้อยเส้นเล็กของคุณไป อย่างนี้ไม่มีการเสียเปรียบ เมื่อลองชั่งน้ำหนักดูเจ้าของเห็นว่าได้กำไร จะได้มอบสร้อยเส้นเล็กให้ไปเอาสร้อยเส้นใหญ่มาดีใจว่าได้เกินกว่าสองเท่า จัดว่าเป็นกำไร แต่พอกลับไปถึงบ้านและถึงร้านเจ๊กให้เขาตรวจดูปรากฏว่าเป็นสร้อยปลอม ในวิธีการแบบนี้อาตมาเองเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอายุเจ็ดแปดขวบได้ยินมาแล้ว แล้วก็สมัยนี้ก็ยังได้ยินอีกนี่ความจริงนี่มันไม่น่าจะหากินกันได้เพราะมันเป็นความรู้ที่เก่าเกินไป แต่ว่าเท่าที่เขาทำได้ก็เพราะเฉพาะพวกศรัทธาจริตเท่านั้น ที่เชื่อง่าย นี่ความจริงความเชื่อประเภทนี้มันดีเหมือนกัน มีทั้งดีและชั่วถ้าเชื่อถูกเขาหลอกลวงนี่แย่มาก โดยคนเชื่ออีกประเภทหนึ่งนี่ดี แต่ความจริงจะว่าไปทีคนที่มีความเชื่ออยู่แล้วนี่ดีมาก ถ้าเราจะนำมาสอนในทางที่ถูกเราสอนง่าย อย่างกับบรรดาประชาชนทั้งหลายบางถิ่น เขานิยมไหว้ผีพ่อผีแม่ผีปู่ย่าตายายผีประจำบ้านที่เรียกกันว่าผีเรือนในผีโรงก็ดี และยอมเคารพนับถือพระภูมิเจ้าที่เทวดาประจำศาลประจำบ้านประจำต้นไม้ก็ดี คนที่มีความเชื่อประเภทนี้อาตมาว่าดี มันดีตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่พูดมาพูดไปก็จะไปขัดคอกับบรรดาพระศาสดาทั้งหลาย ที่บางท่านนั้นบอกว่าคนที่ไหว้พระภูมินะไหว้หมาดีกว่าท่านว่าอย่างนั้น มีคนเขามาคุยให้ทราบ แต่ไม่ได้อ่านหนังสือของท่าน ไม่ได้ฟังท่านพูด จะจริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบ แต่เคยฟังทางวิทยุ มีบางท่านบอกศาลพระภูมิไม่มีความหมายไม่ควรจะตั้ง ดีไม่ดีก็บอกโบสถ์วิหารการประเรียนเนี่ยสร้างกันทำไมราคาแพงๆไม่มีประโยชน์ โต๊ะหมู่บูชามีมาไว้ทำไม เครื่องดอกไม้ธูปเทียนที่ไปตั้งไว้บนโต๊ะหมู่บูชาไม่มีประโยชน์ ท่านว่าอย่างนั้น ท่านจะเอาอะไรของท่านเป็นประโยชน์ก็ไม่ทราบ รวมความว่าท่านไม่ต้องการเงิน และเวลาท่านพูดจบท่านขายหนังสือ นี่น่ากลัวท่านเกรงว่าเขาสร้างโบสถ์วิหารการเปรียญสร้างโต๊ะหมู่บูชา เอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาพระรัตนตรัยนี่เงินมันหมดไปส่วนอื่น จะไม่มีเงินมาซื้อหนังสือของท่านหรือยังไงก็ไม่ทราบ ท่านตำหนินี่ได้ยินเอง แต่ว่าสำหรับอาตมาไม่มีความเห็นอย่างนั้น มีความเห็นอยู่ว่าใครจะติดอะไรก็ช่าง ใครจะเชื่ออะไรก็ช่างดีหมด คนเชื่อง่ายประเภทที่เขาต้มได้เขาตุ๋นได้ก็ดี คนไหว้ผีพ่อผีแม่ผีเรือนผีโรงก็ดี คนไหว้พระภูมิเจ้าที่ไหว้รุกขเทวดา ก็ดี คนที่เชื่อการเข้าเจ้าเข้าทรงก็ดี ดีทั้งนั้น ไม่เห็นจะไม่ดีตรงไหนเนี่ย ถ้าเราจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีก็ลองไปถามคนที่เขาเชื่อดูสิ ถามดูว่าการที่เขาเชื่อน่ะมันดีหรือไม่ดี ถ้าเขาบอกว่าไม่ดีเราก็ควรจะตอบว่าไม่ดีตามเขา ถ้าเขาบอกว่าดีเราก็ควรจะว่าดี เพราะเขาเป็นผู้กระทำเขาเป็นผู้เคารพนับถือ ถ้าไม่มีอะไรเป็นผลเสียเลยเขาก็คงไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ตลอดกาลตลอดสมัย นี่ผลที่จะพึงได้มันต้องมี อย่างเขาไหว้ผีพ่อผีแม่ผีเรือนผีโรง อะไรจะพูดกันไปทีนั่นแสดงที่ถึงว่าเขามีใจเคารพ ในท่านพระพุทธท่านผู้ใหญ่มีความกตัญญูรู้คุณของท่าน ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนนี่ ถ้าเขาไหว้พระภูมิเทวดายกศาลพระภูมิไหว้เทวดาไปจำต้นไม้ ก็บรรดาเทวดาทั้งหลายเหล่านี้ท่านต้องทรงคุณธรรมพิเศษคือหิริและโอตตัปปะ ก็ไม่เห็นจะชั่วตรงไหน เขาไหว้เทวดาเขาก็เป็นเทวดาได้ ถ้าเขาตั้งใจปฏิบัติแบบเทวดา เขาก็ยอมรับนับถือเทวดานี่เทวดา ท่านปฏิบัติดีเขาก็ต้องปฏิบัติดีตามเทวดา ถ้าก็ยอมรับนับถือบิดามารดาไหว้ผีพ่อผีแม่ผีปู่ย่าตายายท่านผู้มีพระคุณ เป็นการกตัญญูกตเวทีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสรรเสริญ พระองค์ทรงได้กล่าวเป็นพระพุทธภาษิตด้วยว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา เรากล่าวว่าบุคคลที่มีความกตัญญู รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วแล้วเราทำตอบ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี ก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน รวมความว่าที่ทำได้นะ่ะมันดีทั้งหมด แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังไม่ทรงตำหนิ อย่างที่พวกชฎิลบูชาไฟสุมไฟกันเป็นกองกอง พระพุทธเจ้าเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ทรงตำหนิว่าของเขาไม่ดี ท่านก็บอกว่าการบูชาไฟแบบนี้ดี แต่ถ้าว่าถ้าจะให้ดียิ่งไปกว่านั้น ควรจะนึกถึงไฟภายในนี่มันดีข้างนอกทางที่ดีควรจะดูไฟภายใน พระพุทธเจ้าก็ทรงหยิบไฟมาส่งให้ นั่นก็คือได้กับไฟสามกองราคะคิไฟคือโทราคะโทสะคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะ เมื่อไฟสามกองนี้เพ่งดูให้ดีมันร้อนมันเป็นเครื่องเผาผลาญ แล้วในที่สุดเราก็ควรจะดับไฟสามกองนี้เสียเมื่อไฟสามกองนี้มันดับอะไรความร้อนมันก็หมดเมื่อนั้น ฉะนั้นอาตมาจึงได้บอกว่าการที่เขาติดอะไรอย่างหนึ่งในด้านศรัทธาจริตเป็นของดี ดีกับคนที่เขาไม่เชื่ออะไรเลยคนที่เขาไม่เชื่ออะไรเลยเนี่ยเราจูงยาก ในการเข้าไปหาเขาประเภทนั้นจงอย่าไปตำหนิเขา ความจริงเขาติดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเราควรจะพิจารณาตามเหตุตามผล ว่าคนที่ไร้ความกตัญญูรู้คุณคน หรือว่าคนที่ไร้ปัญญารู้จักความดีของบุคคลอื่น เขาจะไม่ยอมเชื่ออะไร ถึงว่าถึงแม้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะผิดธรรมผิดวินัยแต่เขาเชื่อเขามีเหตุมีผล ความเชื่อที่เขาปฏิบัติมันต้องสร้างความสบายกายสบายใจให้เกิดขึ้นบ้าง ไม่เช่นนั้นเขาไม่ทำจึงได้บอกว่าการเชื่อนี่ดี นี่คนที่มีความเชื่ออยู่อย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ถือว่าเป็นโรคใจชนิดหนึ่ง เราก็พระองค์ก็ทรงมีพระโอสถ เป็นเครื่องสนับสนุนใจ แต่ถ้าว่าโอสถขนาดนี้เมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำความชุ่มชื่นหาความเชื่อที่ถูกต้องนะที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นมาได้ คนที่มีศรัทธาจริตเช่นนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรชอบมาก อาตมาเองก็ชอบ เพราะอะไรเพราะคนที่หิว ถ้าเรานำอาหารเข้าไปให้เขาก็กินง่าย ถ้าอาหารของเขาที่กินอยู่แล้วไม่มีคุณมีประโยชน์น้อยเราไปแนะนำเขา ว่าถ้าผสมอย่างนี้ผสมอย่างนั้นมันจะมีประโยชน์กับร่างกาย อาหารอย่างนี้กินแล้วตาใสตาสว่าง อาหารแบบนี้กินเข้าไปแล้วหูฟังเสียงไกลๆได้ อาหารแบบนี้กินเข้าไปแล้วใจสบาย อาหารแบบนี้กินเข้าไปแล้วมีความสุขมีพวกมาก อาหารแบบนี้กินเข้าไปแล้วไม่มีความวิปฏิสารเดือดร้อน มีแต่ความสุข อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เมื่อเขาทราบแล้วในฐานะที่เขาหิวอยู่แล้วเขาชอบกินอาหาร เพียงแค่นำเอาอาหารของเราใหม่เข้าไปผสมเข้าเท่านั้นมันก็เป็นของง่าย ฉะนั้นในฐานะที่อาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่เห็นด้วยกับท่านที่กล่าวว่าการไหว้พระภูมิไม่ดี การสร้างโบสถ์วิหารการประเรียนราคาแพงๆไม่ดี การตั้งเครื่องบูชาพระไม่ดี ไม่เห็นด้วย เพราะอะไรเพราะว่าเห็นตามพระพุทธเจ้าดีกว่า ก็ท่านที่พูดนี้ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านเป็นอะไรก็ไม่ทราบ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเองก็ทรงยงรับรองเรื่องของเทวดา ถึงก็ทรงบัญญัติไว้ว่าให้เจริญอนุสติที่เรียกกันว่าเทวตานุสติกรรมฐาน ให้ระลึกนึกถึงความดีของเทวดาเป็นอารมณ์ ในท่านผู้นี้ท่านมาค้านท่านเป็นพวกไหนไม่ทราบ นี่ตอนนี้เรามาว่ากันถึงยาแก้โรคนี้ ความจริงยานี้ไม่ใช่แก้โรคโดยตรง เป็นการเสริมโรคให้อยู่ในขอบเขตของความดี เพราะโรคศรัทธานี้ไม่ใช่โรคเสียโดยตรง มีส่วนเสียอยู่บ้างที่เรียกว่าเชื่อไร้เหตุไร้ผลบางประการ หรือบางทีการเชื่อนั้นไม่ไร้เหตุไม่ไร้ผลแต่ว่าผลที่จะพึงได้ไม่สมควรกันกับการลงทุน ลงทุนมากแต่ได้ผลน้อย อันนี้ไม่เอา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสียใหม่ ให้เชื่อเสียใหม่ เชื่อที่ลงทุนมาน้อยแต่ว่าได้ผลมาก นี่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีนโยบายแบบนี้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์เมื่อพบคนที่มีศรัทธาจริต คือว่าจิตคิดมีศรัทธาความเชื่ออยู่เป็นปกติ เชื่อง่าย สมเด็จพระจอมไตรชอบ อาตมาก็ชอบ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ง่ายนิดเดียว ถ้าจะฝึกขั้นฌานโลกียิ่งง่ายใหญ่ แม้สะดวกสบาย การที่เราจะสอนให้คนเดินถ้าก็เดินไม่เป็นเส้นเดินมันสอนลำบาก นี่เขาเดินอยู่แล้วเป็นแต่เพียงเราแนะนำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าซื่อเลย ไอ้คำว่าซื่อเลยนี่ไปจำมาจากเชียงราย เพราะว่าเข้าหาทางวัดเมงรายไม่พบ พบใครที่ไหนก็บอกเลี้ยวโน่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มาเลี้ยวขวาแล้วตอบไปกับซื่อเลย เขาว่าอย่างนั้น ไอ้ซื่อก็หมายว่าตรง นี่พระพุทธเจ้าทรงมีแนวทางสอนให้ตรงเป็นยาขนาดสำคัญ ยาที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารให้แก้ไขอารมณ์แห่งความเชื่อ มีอยู่หกขนานด้วยกัน แต่ว่าจะใช้ขนานใดขนานหนึ่งให้ได้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ขนานเดียวโรคนี้ก็หายมีผลเลิศ ประเสริฐจริงๆไม่ต้องใช้ทั้งหกขนานก็ได้ แต่ถ้าว่าคนที่ปฏิบัติมาทำแล้วขนานใดขนานหนึ่งได้ผลเต็มที่แล้วอีกห้าขนานก็มารวมกันอยู่ที่ใจ ขนานที่หนึ่ง เรียกว่าพุทธโอสถ ขนานที่สองเรียกว่าธรรมโอสถ ขนานที่สามเรียกว่าสังฆโอสถ ขนานที่สี่เรียกว่าจาคะโอสถ ขนานที่ห้าเรียกว่าศีลโอสถ ขนานที่หกเรียกว่าเทวตาโอสถ นี่เรียกตามชื่อของยา ถ้าจะเรียกตามชื่อของพระกรรมฐานก็ว่าต้องว่าอย่างนี้ กรรมฐานหมวดที่หนึ่งเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ กรรมฐานกองที่สองก็เรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงคุณของพระธรรมเป็นอารมณ์ กรรมฐานกองที่สามก็เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน เรียกว่านึกถึงคุณของพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ขณะกรรมฐานที่สี่ เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน นึกถึงทานการให้เป็นอารมณ์ กรรมฐานที่ห้าเรียกว่าศีรานุสติกรรมฐาน นึกถึงศีลที่ตนรักษาแล้วเป็นอารมณ์ กรรมฐานที่หกที่เรียกว่าเทวตานุสติกรรมฐาน นึกถึงความดีของเทวดาเป็นอารมณ์ นี่แทนที่พระพุทธเจ้าจะให้เชื่ออย่างอื่นให้เชื่อความดีของพระพุทธเจ้าเชื่อความดีของพระธรรมเชื่อความดีของพระสงฆ์ เชื่อความถึงความดีของทานการบริจาคเชื่อความดีของศีลเชื่อความดีที่ปฏิปทาทำบุคคลให้เป็นเทวดา นี่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาใจของท่าน ถ้าขณะใดใจปรากฏ ว่ามีความเชื่อความเลื่อมใส พอใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงใช้กรรมฐานทั้งหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง